ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ยป้า ปล่อย ผมมีธุระสำคัญมากกว่าช่วยป้าอีกนะ
หนูช่วยป้าด้วยช่วยป้าหยิบยาพ่นที
น่ารำคาญนะป้า ไปให้ลูกหลานป้าช่วยนู่นปล่อย
ใช่ค่ะ ฉันรู้สึกกังวลมาก แต่
มาอีกคนละ
ที่รักก็รู้นี่ว่าฉันอะ
ช่วยด้วย
โอ๊ย ปล่อยฉันนะอีกแก่ ไม่มีอะไรค่ะ พอดีหยิบป้าข้างทางจับขาฉันไว้
โอ้หนูช่วยป้าด้วยช่วยป้าหยิบยาพ่นที
อยากได้ยานี้ใช่ไหม ก็ไปเก็บเอาเองสิ
เหมือนกันเลยทุกคน
ป้าคะ ลุกก่อนค่ะ ป้า หายใจเข้าลึกๆนะคะ นี่ค่ะป้า ดีขึ้นไหมคะป้า งั้น ให้ฉันพาป้าไปโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะหนู ป้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว
แล้ว ลูกป้าหรือคนในครอบครัวป้าล่ะคะอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวหนูพาป้าไปหานะคะ มาค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะหนู ขอบใจหนูมากเลยนะ ป้าว่าป้ารู้สึกอาการดีขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวป้านั่งพักตรงนี้แป๊บนึงก็หายแล้วจ้ะ
ค่ะ งั้นถ้าวันหลังอาการกำเริบอีกแล้วก็ ป้าหายใจเข้าลึกๆแล้วเรียกคนแถวนั้นช่วยนะคะ นี่ค่ะ
จ้า ขอฉันกินไก่หน่อยได้ไหม วันนี้ทั้งวันฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
ได้ อยากกินก็ไปคาบกินเอง รีบไปไกลๆดิอีป้าสกปรก มองหน้าทำไมให้กินแล้วไม่กินเองนี่
ป้าขอกินขนมหน่อยได้ไหม ป้าหิวมากเลยอ่ะ
ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ฉันกินไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะให้กิน
เฮ้ย ทำไมหนูถึงทำแบบนี้อ่ะ
อร่อยไหมล่ะจ๊ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม ชิ
ป้าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ คนพวกนั้นอะนิสัยแย่มาก นี่ค่ะป้า ป้าเช็ดก่อนนะคะ ป้าหิวใช่ไหมคะ ฉันมีส้มกับน้ำเปล่า ป้าเอาไปทานก่อนนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ค่ะ พอดีว่าหนูมีธุระค่ะยังไงหนูขอตัวก่อนนะคะป้า
จ้ะ
นี่ แกทำอะไรของแกเนี่ยค่อยๆวางไม่เป็นหรือไงไม่เห็นหรอ ว่ารองเท้าของพวกฉันเนี่ยมันเปียกไปหมดแล้ว แหกตาดูซะบ้างนะ
โอ๊ย เปียกไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยว
ผมขอโทษพวกคุณด้วยนะครับ
เห็นไหมว่ารองเท้าของพวกฉันสองคนเนี่ยมันเปียกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแกต้องเป็นคนเช็ด
งั้นเดี๋ยวผมหาผ้ามาให้นะครับ
ไม่ต้องเอาเสื้อของแกนั่นแหละ มันก็ไม่ต่างอะไรจากผ้าเช็ดตีนเท่าไหร่นี่
โอ้ คุณคะ ฉันมีทิชชู่ค่ะ
ไม่ต้องใครทำ คนนั้นก็ต้องเช็ด อ้าวเช็ดสิ
เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์ห้องนี้เลยนะครับ
น่ารำคาญ
อ๋อ คุณคะ เขาสองคนคงไม่บอกเจ้านายคุณหรอกค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ
ขอบคุณครับ
เชิญนั่งก่อน
ขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ เชิญนะเชิญ ไหนทุกคนลองเล่าประสบการณ์การทำงานให้ผมฟังหน่อย
ผมก่อนละกัน ผมมีประสบการณ์การดูแลเด็กและผู้สูงอายุ แถมยังเคยทำสวนให้บ้านเศรษฐีด้วย ผมจบปริญญาตรีด้านนี้โดยตรง แถมยังมีความเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลย
ส่วนฉันนะคะ มีประสบการณ์ดูแลเด็กมามากกว่า2 ปีแล้วค่ะ แล้วฉันก็ยังเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กของลูกผู้ว่าด้วยนะคะ
แล้วเธอล่ะมีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือฉันไม่มีประสบการณ์หรือใบปริญญาหรอกค่ะ ฉันมีหลานหลายคน ฉันดูแลพวกเขาทั้งหมดค่ะ
เธอนี่น่าไม่อายจริง แล้วงี้จะอ่านออกเขียนได้ไหมเนี่ย
อ่านหนังสือยังไม่เป็นเลย แล้วจะไปดูแลใครเขาได้
พวกคุณไม่ควรดูถูกคนอื่นนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำพี่สาวของผม คนที่จะจ้างพวกคุณ เพื่อที่จะไปดูแลหลานของเขา เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อต้อม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพร้อม และผมจะดูแลครอบครัวของคุณและสวนเป็นอย่างดีแน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหลิวค่ะ
เอาล่ะ ใครก็ได้ ช่วยหยิบยาพ่นอันนี้ให้ฉันที
ไป ฉันเห็นก่อน
แต่ฉันเห็นก่อนนะ มันวางอยู่บนโต๊ะ
พอเถอะ แปลกเนาะ ที่ตอนเนี้ยมีแต่คนแย่งเอายาพ่นตัวนี้มาให้ฉัน แต่วันนั้น ที่ฉันร้องอ้อนวอนอยู่บนถนนขอความช่วยเหลือจากพวกคุณ ไม่เห็นมีใครจะมาสนใจฉันเลย แล้วยิ่งตอนที่ฉันไปขออาหารจากพวกคุณ คุณไม่คิดจะละอายใจมั่งเหรอ สิ่งที่คุณกระทำกับฉันอะ แต่มาวันนี้ พวกคุณคงจำฉันไม่ได้สินะ
แม้แต่เมื่อกี้ พวกคุณทำกับผม แย่มากเลยนะ
และสิ่งที่ฉันตัดสินใจได้ มันคือสิ่งที่ฉันเห็นเท่านั้น ไม่ใช่การกระทำสร้างภาพแบบนี้ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้ว
เออ
คิดว่าฉันอยากอยู่มากหรือไง
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณอย่าเพิ่งไป มันจะเป็นเกียรติกับฉันมาก ถ้าคุณได้มาเป็นพี่เลี้ยงให้หลานฉัน ฉันมั่นใจ ว่าคุณคือคนที่ฉันเลือกแล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณทำดีกับฉันตลอด ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจไม่ผิดค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่รับฉันเข้ามาทำงาน ฉันจะทำงานให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ